กานต์โพสต์ขอร้องให้สื่อช่องต่างๆช่วย 12 ตุลาคม 2022 แฉเดือดเก็บความจริงมา 20 ปีกานต์โพสต์ขอร้องให้สื่อช่วย กานต์วิภากรภรรยาของเสกโลโซที่ล่าสุดเดือดจัดเมื่อเจ้าตัวออกมาโพสต์ลงอินสตาแกรมขอให้สื่อช่วยทำข่าวเพราะไม่สามารถทนได้อีกแล้วหลังจากที่เคยให้งาน FC คนหนึ่งทำเมื่อ 20 ปีก่อนและทุกอย่างลงช่อง ยูทูป ที่มียอดวิวเป็นหลายล้านวิวแต่ผูกบัญชีเข้ากับบัญชีนั้นคือเสกและกานต์และใครๆไม่สามารถทำอะไรได้เลยเพราะรหัสและทุกอย่างไม่มีซึ่งโพสต์แรกที่กานต์ได้โพสต์ไว้ว่าฝากขอให้สื่อมวลชนช่วยทำข่าวประชาสัมพันธ์เรื่องใหญ่มากสุดๆอีกเรื่องจริงคือไม่สามารถทนได้อีกแล้ว อีกเรื่องหนึ่งที่สุดช้ำใจจริงๆกลืนไม่เข้าคายไม่ออกแต่จะบอก FC ก็ไม่ได้แต่ตอนนี้คือมันถึงขีดสุดแล้วความอดทนคนเราก็ต้องมีขีดจำกัดยอมให้คนคนหนึ่งที่จากไม่มีอะไรเลยแค่ FC ปกติเราสงสารเหลือรับเข้ามาช่วยงานน่าจะประมาณเกือบ 20 ปีมั้งเห็นส่อมซอไม่มีเงินไม่มีงานเลยช่วยเหลือเพราะสงสารให้มาทำหน้าที่ขายเสื้อโลโซต่อมาเห็นว่ามีความรู้เรื่องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ดีก็เลยให้มาช่วยทำงานที่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ทำไปมามันก็ถ่ายทุกอย่างลงช่อง ยูทูป ที่มียอดวิวเป็นหลายล้านวิวนั่นแหละแต่ผูกบัญชีเข้ากับบัญชีมันคือพี่เสกและกานต์และใครๆไม่สามารถทำอะไรได้เลยเพราะรหัสและทุกอย่างเป็นของมันแล้วยังไม่มีจิตสำนึกในบุญคุณข้าวแดงแกงร้อนงานเงินที่ได้จากเรามานานมีสิ่งดีๆเกิดกับตัวมันแต่แทนที่จะละอายและสำนึกผิดแล้วคืนทุกอย่างให้พี่เสกแต่นี้ไม่เลยไร้ยางอายสุดๆแล้วทำกันอยู่อย่างนี้พี่เสกไปไหนก็ตามติดไปถ่ายลงหมดบอกตรงๆนะคะเราไม่คิดที่จะอยากได้อะไรแต่จิตใต้สำนึกมันต้องทำไงเด็กเตรียมอนุบาลยังรู้เลยฝากสื่อมวลชนทำข่าวให้หน่อยค่ะเพราะเราต้องการความยุติธรรมตอนนี้มันหนักขึ้นเรื่อยๆจนต้องขอให้สื่อช่วยค่ะต่อโพสต์หน้าเพราะเราเงียบมาตลอด 20 ปีกล้ำกลืนฝืนทนจากเด็กเดินตามให้เงินวันละ200ขายเสื้อตามคอนเสิร์ตโดยน้องชายกานต์เป็นคนให้งานมันกับตัวเองแท้ๆต่อมาก้าวหน้าขยับไปตำแหน่งช่างภาพเสกโลโซเราก็ซื้อกล้องอย่างดีให้มันเก็บภาพในงานคอนเสิร์ตทุกงานและถ่ายวิดีโอด้วยเพื่อเอาไว้ใช้นั่นไงคือช่องทางพิเศษสุดที่ทำให้เขาเกิดความละโมบช่องทางที่เห็นชัดเจนมากกับเม็ดเงินมหาศาลโดยใช้กล้องอย่างดีของเราเองตามติดพี่เสกทุกย่างก้าวความเป็นอยู่ปัจจุบันตอนนี้ตั้งรกรากอยู่เชียงใหม่แม่ริมมีบ้านหลังใหญ่โตในหมู่บ้านจัดสรรอย่างดีมีรถเก๋งคันใหญ่ซึ่งไม่น่าจะผ่อนหรอกทั้งรถทั้งบ้านเพราะอาชีพไม่ชัดเจนไม่น่าจะขอสินเชื่อได้และมีลูก2 คนมีเมียมีครอบครัวที่อบอุ่นมากน่าอิจฉามากเลยแต่ไม่มีงานทำแล้วมันเอาเงินมาจากไหนคิดคิดนั่งเฝ้าคอมพิวเตอร์ทั้งวันทั้งคืนหากินกับเสกโลโซ โดยไม่เคยมีน้ำใจเสนอเงินแบ่งสัดส่วนให้เสกที่เหมาะสมที่สุดที่เหมาะที่ควร เราไม่เคยคิดจะเอามาเป็นของเราทั้งหมดอยู่แล้ว เพราะเรามีใจจิตใจที่ดีเกินไปจนลามปามกับผู้มีพระคุณถึงตรงนี้แล้ว เข้าใจใช่ไหมคะ ว่าเงินที่เขาเอาของเราไปมันมหาศาลขนาดไหน อกตัญญูยังน้อยไป แฮชแท็กกานต์วิภากร แฮชแท็กความจริง 20 ปี